<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ใครครับมาปีนปีนอยู่หน้าบ้านฮะเดี๋ยวไปดูฮะ อ๋อเอ้าเป็นนี่ครับ FC ตามมาถึงบ้านเลยฮะตอนนี้ นี่ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ฮะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
ว่าเออชื่อจริงชื่อเล่นน่ะ
ชื่อเล่น
วาซินครับ
วาซิน
ชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่น
ชื่ออิกฟานครับ
อิกฟาน
ชื่อมูฮันครับ
มูฮานนี่ฮะมูฮานนะครับ FC ตามมาถึงบ้านนะครับตอนนี้นี่ เดี๋ยว FC มาถึงบ้านให้เล่นเกมทายอายุกันนะฮะว่าผมอายุเท่าไหร่ อ่า เอารู้ไหมว่าบางอายุเท่าไหร่อ่ะให้ให้ทายแต่ละคนอ่ะ ฟิต เท่าไหร่ สามสิบฟิต
สามเอ็ด
ฟิต
สามห้า
เครียดเลยฟิต ฟิต
สามสี่
ฟิต
ยี่สิบสาม
อืม ฟิต
สามแปด
ฮะสามแปดฟิต
ยี่สิบสี่
ฟิต
ห้าจ้ะ
เชียร์นิดเดียวเลยอันนี้เกือบถูกเลยเมื่อกี้
สามแปด
ฮะ
สามเอ็ด
ฟิตเมื่อกี้ตอบไปเลย
ห้า
ฮะ
สามสอง
ถูกต้อง อ่าคนนี้ถูก เอเอาไปเลยยี่สิบบาท เอาไหม
เอา
เอา โอเคเดี๋ยวให้มีคนทายอายุผมถูกนะฮะหนึ่งคนคนนี้เลย เอาไปเลยยี่สิบบาทเมาเนี่ย ยี่สิบบาท <laughs> นะชิ โอเคบ๊ายบาย มา